สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่กับช่องแตกยับนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นกับตันให้ดูนะฮะ คือวันนี้ผมเอาทุนมาแค่ 2,600 นะฮะวันนี้ผมว่าจะมาเอากำไรแค่นิดหน่อยนะฮะไม่ เยอะเกินไปนะฮะไม่เวอร์เกินนะฮะ 2,000 ครับ ลองดูครับผมปรับ bet ไปที่20 บาทนะฮะ โอเค10 ไม้แรก อ่ะนี่ bet ต่อไปเลยครับ120เลยเอ้ย80เลยมา ง่ายๆ50ไม้วัดไปเลยครับมา ทุน 2,500 นะวันนี้ ผมเอากำไรแค่ไม่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเกมเล่นเกมอื่นนะฮะ อันนี้ผมเล่นจริงๆจังๆเลยนะเอากำไรทุกเกมนะฮะ ไม่แตกเวอร์นะฮะมา
Nice.
พอได้ค่าข้าวไปแต่ละวันนะฮะมา ดูนะครับ โอ้โห 2,000 ยังไง เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะฮะ โอ้โหมาแล้วครับนี่ไง scatter เป็นไงล่ะ นี่ฮะผมเพิ่งเล่นเองนะฮะมา เอาไปแค่10ไม้ก่อนดีกว่าเอากำไรนะฮะ กำไรน้อยๆแต่กินนานๆนะมาครับ สวยครับ ขอดอกแบบว่าจึ๋งๆมาหน่อยมา
Yes.
สวย นี่
Nice. Great job.
900แล้วไง เหลือ7ไม้นะมา ดูนะครับว่าได้กำไรเท่าไหร่นะ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆผมพอเลยนะ
Great job.
อาศัยเล่นแล้วเอากำไรนะฮะไม่เยอะ จนเกินไปนะฮะ สำหรับน้องๆหนูๆอย่าห้ามทำตามนะฮะ อันนี้คลิปนี้แบบว่าจัดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจะมาเล่นให้ดูนะ ว่าเขาเล่นแล้วเอากำไรกันเขาเล่นยังไงนะมา นี่ ไปเรื่อยๆครับ นี่สวยครับ นี่ครับโอ้โห 3,000 ครับ นี่ครับเพื่อนๆ กำไรผม ก็เกือบ 3,000 นะเดี๋ยวผมจะไป ขอตัวก่อนแล้วกันนะผมได้กำไรแล้วครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเกมนี้มันแตกดีจริงๆนะฮะ ครับสวัสดีครับ